ทางธนาคารไทยพาณิชย์ครับล่าสุดจัดกิจกรรมชวนลูกค้า SME ห่มผ้าแดงวัดภูเขาทองเพื่อเสริมสิริมงคลครับ โดยทางธนาคารไทยพาณิชย์ครับได้มีการจัดกิจกรรมอัญเชิญผ้าแดงห่มองค์พระบรมประถมหรือภูเขาทอง อิ่มบุญเสริมสิริมงคลณวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร พร้อมกันนี้ก็มีการจัดพิธีนะครับสวดนพเคราะห์และเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับลูกค้าผู้ประกอบการจำนวน 120 รายจาก 60 บริษัทในกลุ่มธุรกิจนำเข้าส่งออกครับโดยเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ต่อเนื่องเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างธนาคารและลูกค้าครับและก็ยังเป็นการเพิ่มโอกาสในการทำความรู้จักกับลูกค้าผู้ประกอบการที่มีศักยภาพสูงตอกย้ำความมุ่งมั่นของธนาคารครับในการร่วมขับเคลื่อนสังคมและลูกค้าให้ก้าวหน้าทั้งในด้านธุรกิจและการสร้างความเชื่อใจในระยะยาวครับ โดยมีคุณแพทริก ปูเลียรองผู้จัดการใหญ่ Head of Financial Market Function และ Head of Private Banking Relationship Management คุณกนกวรรณใจศรีผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Business Banking I คุณกองแก้วบุญประสิทธิ์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Business Banking คุณจันเพ็ญวิชิตจันทกรผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Business Banking G คุณสุภฤทธิ์เมฆอรุณกมลผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Business Banking L1 และคุณชนัยชนอัศวเมธาผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ Head of Financial Market Sales Structuring and Strategy ร่วมในพิธีครับ
เป็นกิจกรรมดีๆนะคะในการส่งเสริมความสัมพันธ์จากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ